มาว่าได้เซโลเลย ครึ่งโล ตัวนี้น่าจะครึ่งโลได้นะ
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ครึ่งโลใส่กระชังเลย
เป็นคันใหญ่
เผาเกลือเลย เผาเกลือเลย
ใบมะกรูดเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะเนี่ย
ใหญ่สุดเลยครึ่งโลตัวเนี้ย
ตกน้ำได้ไงเนาะ
มาถึงปุ๊บ มาถึงปุ๊บ เอาเลย
เป็นคนวัดดอก
นี่วัดติดท้องเนี่ยเฮ้ย
ผมนึกว่าปลาช่อนนะเมื่อกี้
ขนาด
เหรอ
ขนาดติดท้องผม
คันโกงเลย
ขนาดติดท้องผมยังเอาได้เลยถ้าเป็นน้าอาจจะหลุดก็ได้
ดึงคันโกง นี่
โหใหญ่เลย
อ่ะ มาดู ใบมะกรูด
จากต้นหอมหอม มัดถุงให้ดี มานี่แหละน้องมันจะเอา อ๋อนี่นี่ล่วงไหลไปนะ เดี๋ยวมาไปไปมาเอาไปดูในก่อน หมายใครอ่ะ หมายใครเอ่ย เนี่ย หักเนี่ย อืมไม่หักหรอก
หาแต่แนวตลกมาให้เบิ่งเนาะ
ฮะ
หาแต่แนวตลกมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตลก
บานเป็น
ย่ามใดก็จอบตลกไปเลย
บานเป็นหัวเห็ดเว้ยโลกอ่ะ
ก็เหตุไง พันละร้อยอะไรมากมาย นะ
บานเป็นหัวเห็ดเลย
พันละร้อยเนาะ กูหน้าฟ้าขวางอ่ะ โอ้ยพี่น้อง
จนเน่า
ปลาไฟ
ปลาปล่อย
ตัวน้อยอ่ะ
กินจนร้อนแล้วบ่เก็บขึ้น
กินจนหลอนครับผมสวัสดีครับผม
นานแล้วไม่เอา
อะไร อะไร
นั่นนั่นนั่นน่ะ
อะไร
รถคันให้ทั้งสั้นน่ะ
เนาะ
เออปล่อยมันดึงไปวัดเลยเจ้าจับทั้งสั้นมันได้กินมือเจ้าว่างแล้ว
ไปแล้ว
ว่าท่านบอกว่า
มีได้
ไปแล้ว
โอ้มีได้กลิ่นมือด้วย
เฮ้ย ห่วย ลบเว้ย
<laughs> ร้อยเลยเกณฑ์มาใกล้ๆค่อยวัดเหรอ
อือ
มันเป็นจังไดรุดครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
รุด
ว่าแล้ว
ไปเลยอย่าเกณฑ์เลย
โอ้ตัวนี้แหละ
วัว
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ยันเห็นใหญ่หนักกันอีก โอ้ไม่ใช่
ตัวนี้แหละ
ก็ตกปลาขี้เกียจมันเป็นอย่างนั้นแหละไม่ยืนเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วโอ้โห เนี่ย
อ๋อน้ำแข็งไหม
เอาใส่แก้วดิ
ใส่แล้วเนี่ยใส่จนเต็มแล้ว
บาทที่ละ
นี่
โอ้ยตัว
ปาดด้วยเนาะ
ปาดเลยปาดเอาเลย
เบลเลอร์เลยอะมันกินมาแล้วอะคันโน้มแล้วอะ
โอ้ย ที่บ้านผมก็นั่งตกอย่างนี้แหละ
<laughs>
ตกปลาขี้ข้านพูด้
โอ มันอยู่แล้วไงก็ว่ามันอยู่แล้ว
ยัด
แต่ว่าจะจับโชว์แบบสเต็ปนั่งงัดโอ้
โอ้ทีละ
ย
โอ้ยมีดจี้เอาซะบ่ เนี่ยนี่
ขี้ขานโพดเนาะ
อืม
มองหันก็ให้หมู่วัดหายเนาะ
ข้านปานนี้นอนอยู่บ้านเหรอ
ฮัลโหล ว่า
เอาดินเด้อ ว่าหยอกหยอกหยอก
ว่า มาตกเลาะไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
อีหลีอีหลี
เดี๋ยวจะเข้าไปตกนะ
โยนเลยนานเห็นบอกว่าว่าใส่งามเลย
เก็บเลยใส่กระชังเลยสวยๆเลยตายแล้วด้วย
โอ้มา
ตายคาเบ็ดเลยนะโอ้
เอา ทำไมตาย
มาที่หลังก็ได้
โดนแล้วบ่
เฉย
โอ้จนตายอ่ะที่เบอร์
ยังไงโยนมันบ่
อุ้ย
ปลาจนตายคาเบ็ดนะ
ปากแหวงเลย
ขาบัว
ตายคาเบ็ดนะสีฟ้า
เก็บ
เอากระชังมาใส่ ใส่เลยกระชังมาใส่เลย
<laughs> อิหยัง
โอ
ก่อน้
ยกินดีโพด
ให้เตรียมเสบียงก่อน
มาเลยมาเลย
ก่อน
กินดีโพด
เออใส่งามใส่งามใส่งาม โอ้หมอนี่
โอ้ย กินดีโพด
หน้าดิน
เฮ้ยนะนะนะ
นั่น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 
อ่านานานาอีกแล้ว
คันโยกอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละ
คันโยกอ่ะคิดดูเถอะ
เอออีกแล้วเอออีกแล้ว
ก็อย่างนี้แหละถ้าไม่บอกก็ไม่ได้โอ้ถ้าเป็นข่อยได้แล้วตัวนี้
โอ้ยหลุด หลุดเว้ย
มันเป็นไห่เป็นขาดโอ้หนึ่งดอกออกไหมขาไม่มีแรงยืนครับผม
โอ้โห โอ้โห
ไม่ยากแล้วได้อยากได้เลยสัน
ถ้าถ้าคันเบ็ดไปข้างในหน่อยน่ากระดกเลยเนี่ย
ใช่
น้องหนุ่มหนึ่งดอกออกไหมครับผม มากนี่
นะ
สายานี้ท่านได้แต่ใดมา
ได้แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ตั้งใจนะเกณฑ์ตั้งให้
ร่มทุกอะ กลางในร่ม
สวัสดีครับวันนี้ก็พวกเราชาวทีโอฟอก็ออกคลิปหน้าดินกันอีกหนึ่งวันนะครับ
หนึ่งลูกนี้
วันนี้อย่าเจอคลิปหน้าดินกันไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าช่วงโควิดออกไปตีปลาที่ไหนไม่ได้ มาหาปลานิลไปเก็บไว้กินก่อน มันจะมีน้าแซมนะน้าเกณฑ์แล้วก็น้าออฟ มากันสี่คน
สวัสดีครับพี่น้อง
มองไป
ว่องไป
เบิ่งมื้อ
ยังเหนียวมา
มอง
นี้เพิ่นมี
ตกแหละ
ไงแซมซ้ายบอก
เพิ่นมีแผนอิหยัง
เดี๋ยววันนี้น้าเกณฑ์ก็โดนเบียร์อีกหนึ่งวันอีก
ลักษณะ
เพราะยังไม่ได้ปลาขึ้นมาเลย
นับเหรอ
เรียนจะคันนี่ตรงหน้าที่อย่างนักเรียนสาม
เดี๋ยวก็ถามเนี่ยเดี๋ยวก็เมียว่าผมมาพนัน
สาม เอามาสามน้าเกณฑ์ก็สาม วันนี้ก็ตีได้เนี่ยแซมของนวัด
ว่าซื้อเบียร์ ตังค์ไม่มีเลย
น้ำลำไยวันนี้กินน้ำลำไย
เออน้ำส้มนะน้ำส้ม
นี่น้ำส้มก็มี
บอกว่าย่านย่านย่านกระเป๋าจะฟงลงน้ำ
แบ่งทีมเลย
โอ้ยอันนี้เด็ก ตัวเงาทำไรนี่เงาสำคัญห่มเสียบลงไป อ่อนเลย
ย่านเมียบ่นะเกณฑ์
ไหวเนี่ยฮะให้กินดูเลย
<laughs>
ก็ใช้ปลาเค็มแล้วเนี่ย ใช้ปลาเค็มเลย
เป็นยังไงครับผมพี่น้องตีตื่น
พี่น้องมาแล้วนักเกณฑ์แต้มแรก
แต้มแรกไปไหน
<laughs>
โอ้นึกว่าได้ไปเครื่องถังแล้วทันทีตัวตัวใหญ่ก็แม่นนี่นะ
โอ้เอากระสังนี่มาเนี่ยกระสังเก่าตัวได้หลายกระสังที่ยาวนะ
โอ้ย ทำเมื่อวานนี่ในวัดฟ้าจะโต
ปลาหลุดออกเบิด
นี่รุ่นนี้ออกเลยนี่ออกเมื่อวานนี่ก็สร้างห้อง เขาเก็บใส่ตั้งหลาย พูดพูด มาเลยครับตัวเล็ก
<laughs> ตัวแรกมาแล้ว
พี่น้องตัวเล็กครับ ตัวเล็กแห้งหมานครับบนรุดอ้อมคืออยู่ดอกมือ
เอาไปใส่ไว้ในรูอ่ะ รูรถเดี๋ยวลืม
วางเลยเพราะว่า
เป็นไงบ้างวันนี้เที่ยงแล้ว
กักหัวเปลี่ยนเลยห้อยอ่ะหุ่นตี
ก็
ตัวใส่หุ่นตี
พอได้อยู่
แต่กลัวน้อยนะใส่ไอ้
ติดตามดูต่อไป อากาศเริ่มร้อนแดดเริ่มออกแล้วสิบโมงแล้วช่วงเวลาปลากินประมาณนี้แหละสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยง ถึงสี่โมงเย็นน่ะ
ปลากันไหน
หืม นี่เกนนี่เกนนี่เกน
ครับครับครับ
สีเขียวอ่ะ
<laughs>
ฮะ
อันแรกน่ะ
เม็ดขึ้นแล้วเนี่ย
เตรียม
โยนถึกมองมันก็อยู่ถึกมอง ว่าฉันดอกว่า
วันนี้ถ้าเรา
ตัวใดขึ้นมานะ
ตีตกปลาหน้าดินไม่สำเร็จไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
แหครับ
เรามีแผนสำรองนะคะรอดูว่าจะคืออะไร
แห ครับ
ไม่
เออไปถามน้องออฟเลย ตกปลาได้ดีไม่สำเร็จเราต้องใช้อะไรต่อไปถามน้องออฟ
ยันป่าไปอยู่ฟังนั้นนะมันเนี่ย
น้าออฟเขามีแผนสำรองนะนักเกณฑ์
หยิบขึ้นมาดินี่เนาะ
เห็นปะ มีแผนสำรองมามือนี่
แหครับหนารถเอาแหมันนำอยู่
แหที่โอฟอกวะ
นี่ ถามเพิ่นตี ตกหน้าดินมาได้เพิ่นสิมีแผนสำรอง
แหที่โอฟอก
มาแข่งกันโหลด
แหของเฟรมนู่นน่ะ
ของเฟรมเลยเหรอ
จะไปลงคลองเปรมเหรอ
เอามันไว้ซื้อครับเอาติดเพื่อไว้
เนื้อตัวใหญ่อยู่นี่
ไปเรื่อยๆนะครับมันมีคนตกปลาก็ขึ้นแถวนี้แหละครับ
<laughs> ตื่นเลย
ขึ้นเลย
ตัวแรกแล้วไปดูไปดูปลานะออฟ ไซส์ใหญ่เท่าฝาบ้าน
ไลฟ์ปลาเค็ม
<laughs> เห็นวะ
ตัวแรกครับตัวแรก โอ้ยตัวใหญ่กันนี่กับพ่อแม่
ซ้ำฝาบ้าน
โอ้ยยังไม่กินเบิดเลย เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิดครับ
แสบไหมเนี่ย ตากแห้ง
แซมแซม
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วเอาแล้วแซมมาแล้วโอเคเลยแล้ว
นักเกณฑ์นะคะ นักเกณฑ์
โอ้กองพุ่มแม่ เอาขาออกติล่ะ มาแล้วพี่น้อง
แต้มสองมาแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ว้า ว
ว้าวว้าวว้าแซม เงินตัวเปล่าเอ้ย ปากเกือบขาดครับ
โอ้ปาก
ปลาแห้งหลายปลาเกือบขาดเลย
อีกนิดเดียวแล้วนี่
เห็นไหม วัดแรงเกินเห็นไหมมันจะบอกว่าอย่าแรงอย่าแรง
ไม่ไอ้นี่สายไปขาด
ฮะ
ไม่ใช่เบ็ด สายไปพัน
ปลาขาดเลยบอกแล้ว
ยืมผ่าเนี้ยไปแช่น้ำอะไร
บอก
โอ้
เกี่ยวไหม
น้าหนมเลยก็โกงทุกทางเลยเนี่ย
เอาคือยางมาจน
อ่าว่าอย่าแรงปากขาดรู้ว่าขาดอยู่แล้วว่าปากมันมากินซ้ำ
ไม่มัน
มันโดนวัดปากขาดแล้วมากินซ้ำนะน่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยเออไม่ใช่นั่นน่ะ
เออมันปากมันขาดอยู่แล้วมันแหว่งอยู่แล้วมากินซ้ำน่ะ
เนาะ
อุ้ยอุ้ยเอาเก็บเก็บเก็บอู้หลุดออกไปเลยเลือดออกเลย
แอบเลย มันมากินซ้ำอ่ะมากินกันแล้วมากินซ้ำเลย
ก็ใส่เลยไอ้
ก็ใส่
เอาไปเกี่ยวโค้งทำงานไม่น่าขายเลย พัน
ขอสื่อขึ้นจากบ่ให้เจ๊สาย
สามพันหาก็บ่ขายครับ โอ้เยอะก็ งามงามงามแล้ว
โอ้
คนนั้นนะ
ย
เขารูปจังใด เขารูปจังใดเขารูปมึงสิบ่ เขารูปข้างเสีย
อ่า คันหมานเนาะ
สามพันหาก็บ่ขายห้าพันข่อยก็บ่ขาย
คันหมานเนาะ ไม่ลอยมันลากแก๊กฟังเสียงก่อนล่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้
หาซื้อใหม่บ่ได้เนาะ
แม่นขนาดหนุ่มดึงเมื่อกี้อาจอีหลุดก็ได้
นาน <laughs>
อีหลีล่ะ
นาน
หลุดไป ตัวเนี้ย ถ้าหน้าหนุ่มเอาขึ้นมาเองอาจจะหลุดเหมือนกันใช่ไหม
เกือบญาติเบ็ดครับผม
<laughs>
ผมนึกว่าเบ็ดเพิ่น
เกือบวันแล้วเมื่อกี้
ลืมเลย
ลืมเลยนะมันอยู่น้ำข่อยแล้ว
<laughs>
เกือบวัดแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยตีเข้าที่หมานเรานะเนี่ยตรงนั้นเลยนะ ตรงใบบัวสองใบนะ น่ะตรงใบบัวนั่นน่ะที่หมานปลาใหญ่ตรงนั้นน่ะโอ้ยหมานจีตรงนี้แหละปลาดึงเงาดึงเงาน่ะ
ตู้
มีหลุมอยู่นะ
ฝนจะตกแล้วนะครับพี่น้อง
ฝนตกก็เข้าร่มอีกแล้วครับพี่น้อง
มึงโยนไปเมื่อกี้โอ้โห
วันนี้คาดว่าคงจะได้ใช้แผนสำรอง
น่าจะหนัก
ยังยังไม่บ่ายสองเลย อุ้ย อุ้ยเขาได้ตัวใหญ่สองตัวเลยอ่ะ เอาอีกอย่างวะไม่ได้ตัวใหญ่สองตัวติดกันวะ
เอาแล้วนักเรียนเอาแล้ว เอาแล้วนักเรียนเอาแล้ว เอาแล้ว
เหยียบเหยื่อไม่รู้เรื่องเลย
เอาขา
นั่น
เอาขาทำอันนี้ ให้ให้ให้วิ่งมาให้เป็น
<laughs> เหยียบเหงื่อปักมือเจ้าของเออ
ให้เป็นวิ่งมา
<laughs> ปักมือเบ็ด
วิ่งมาวิ่งมาคันเลย
อ่า
อืม ไม่ได้โล่ยังได้ล่ะครับ อุทิศผมก็โยนไม่แล้ว ผมกำลังเปิดหมายครับ พี่น้อง
โอ้
เปิดหมายก่อนไงหมายเลข
เดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
ตีอ่อยไว้มันเข้ามากิน พอมันกำลังกินมันเพ้อมันก็กินไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็จะมาโดนเบ็ดพอดีเบ็ดที่มีตะกร้ออยู่
แล้วก็ได้ ได้เอาขึ้นหมด
มันก็
ก็ไปแล้ว
สวบ ตับเข้าไปมันก็เรียบร้อย
ไม่มีด
เขายืม
โอ้มีแต่เตอร์
เขายืมกันไม่ได้เลยเหรอคัน
นี่คันเนี่ยว่างเลยเนี่ยแต้ม เนี่ยว่างเลยเนี่ยคันเนี่ยจะหย่อนเลย
คันไม่ได้ใส่อะไรนะ
นี่
นายแกผลิตคันใช้เอง
ไม่มีมีตะกร้ออยู่เนี่ย
อ๋อ
เอาคันน้ำบัดไปนั่นแน่ไปเติบก่อนยังไม่มา
ไม่แกจะ นะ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 
อะไร ใบบัวมัน
เอาเลยติดแล้วนะแกรออะไรนะพี่
เข้าบวนครับ เดี๋ยวมันติดข้างหลัง
<laughs>
นะนะ
ติดบัว
โอ้ไม่อยู่เหรอเมื่อกี้ ไม่อยู่อะไร
ดูครับนักกิน
บอกโอ้โคตรฟุกเลยได้อันอันดิโดก็ได้
โอ้
แล้ว
เอตัวเดียว
ได้หมดเลย
ได้ไหม
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเก็บของก่อน
ดูเวทมันได้เวทสิบยี่สิบอัด
ครับ
เดี๋ยวเปียกฝน
ได้ดู
ไอ้บอกใส่เก็บ
ดูไอช่อนได้หมดเลยเนี่ยงัดไปเลยดู
เฮ้ยเอาเอามะม่วงกินไหมกินกินมะม่วงไหม
ไม่จริงๆมันมอมก็นี่นะ ล่างมาแล้วเนี่ย
เหรอแต่เปลี่ยน
ม่วง
มะม่วง
รอกใหม่
เอาไหมเอาไหม
แต่คันงัดไอโดได้
ม่วงรถรถ
ไอ้เล็ก
เลย
นะวัดรถ
เอามะม่วงกินไหม
สบาย ใส่มันกินได้เลย
เอามะม่วงเปล่า
ม่วงเปรี้ยว
มีเยอะไหม
ไอ้ม่วงไอ้นั่นไอ
ห้วานเหรอ
แก้วขมิ้น
รถรถรถ
แต่มันสุกแล้วแหละกินไปล่ะใกล้ใกล้สุกใกล้ใกล้
กิน
ขาย
ดูดูปลานะออฟ
ไม่เจอตัวใหญ่เลยตัวเจอแต่ตัวเล็ก
เล็กเล็ก
ๆช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเก็บหมด
เอาถุงปุ๋ยมาใส่เลย
เอามา ดูสภาพครับสภาพคนตกฝนครับผักดูดูครับ ดูดูดูคนดำดำดูดูอะไรอ่ะทำอะไร ทำอะไร ไม่ตลกแล้วเนี่ย
เอา
ทำอะไรอ่ะ มานี่ ทำอะไรอ่ะเอาเอาเอา เอาเอา
โอ้
เอา
ย
เอาทำอะไรเอา เดี๋ยวก็ไม้ทิ่มเอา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 
กินแล้วน้ำปลากิน
เอาปลากินด้วยเนี่ยเอาเอากูทำไงดีวะเนี่ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตัวกันอีกแล้ว
เอาจริง
บ่มีแล้ว
ๆลมไม่มีแล้ว
มานี่
เข้า เข้าเข้า เข้า เอาเดี๋ยวนี้
เสียบตะไคร้เลย
ว่า
โอ้ลม ลมแรงอยู่
ปืนล่าง
แสดงว่าเพิ่นนอนหลับ
เราไปไปอย่างนี้
เห็นลมมาแล้ว
วาย
เฮ้ยไม่ถูก
วาย วาย
เห็นบ่สะมันวิ่งย้อน
คุณอุบเนี่ย
มันวิ่งย้อนเข้ามา
วาย
เป็นน้ำข้นอุบเนี่ย
ทำอะไรเนี่ยโอ้
แหมก็กว่าจะวัดได้
เออส่งเหมือนปลาช่อนเลย
วัวเล่อยู่นั่นเอง ปลาหลุดไปแล้วโอ้ยดึงดึงแรงกันนะ
แรงเลย
จะว่าได้ก็ไม่ให้มา
ส่งเหมือนปลาช่อนเลยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว วัดปลาอย่างนี้เหรอเนี่ยแล้วไปบอกก็ตีอะปลอมเก่ง
ฮะ
อายเขา
<laughs> อายเขาแล้วเนี่ย
โอ้โหสองตัวใหญ่นี่โหขึ้นคนเดียวนะเนี่ย
เหรออ๋อ
เอ้ย
โอ้
นี่เห็นไหม
เออเอ๊ะเอ๊ะอารังขาไม่
โอ้
ได้แต่ปากปลามาบ้างนะ
ได้
ตัวนั้นก็ปากขาดตัวนี้ก็ปากขาด
เออ
นี่แหละผมหอยเห็นไว้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้เมื่อกี้กินแรงงั้นน่ะ
แรงดึงแรงตัวใหญ่อย่างเงี้ยตัวใหญ่
ถอยไหม
พอฝนหลังฝนหยุดมันกินเลย
นอน
<laughs>
ขายเสียเบียร์วันนี้
เอามันไม่เกี่ยวกับหนูแล้วถ้างั้นอ่ะ <laughs> หนูมาก็ได้ปลาอยู่
เมื่อวานเขาเสียเบียร์วันนี้ขายเสียเบียร์
เบียร์ขี้หวานดีเนาะ
เบียร์จะหวานอีกแล้ว
แต้มที่เท่าไหร่แล้วนักเก
แต้มที่สามครับผม
โดนสวยอีกแล้ว
ห้าม
นับเป็นตัวใหญ่มันบอแต้มสามนี่
สามแล้ว นะฮะ
แมน
อ๋อ
วันนี้ใครเสียเบียร์วันนี้
เอาตัวไว้ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
น้าหนุ่มกี่แต้มแล้ว
ใช่เอาตัว
ตัว ใหญ่
น้าหนุ่มกี่แต้มแล้ว
นะหนุ่มหกแต้ม
แต่จ้างน้ำหนักเขาก็ชนะแล้ว
นักเกณฑ์สี่แต้ม
ตีจริงเหรอ
อืมสี่หรือห้า เฮ้ยผมหกเจ็ดแล้ว
ได้
กระซิก
แต่จ้างน้ำหนักไม่สู้เขาไม่ได้
เออชั่งน้ำหนักสู้ไม่ได้แต่ตัวเยอะกว่าเว้ย
ปากแหว่งเหรอเอ้า
บอมันเลือดออกเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วเอาไปเกี่ยวเบ็ดตกปลาอีก
เขาได้สามคนกับโลกว่าไปแล้วว่ะ จากน้ำหนักสู้เขาไม่ได้ดูดูดู นั่นน่ะโลกว่าไปแล้ว
คุณน่ะ
คุณน่า
แซ่บบ่
ครับ
ครับ กินสมๆไว้แก้โควิด
เฮ็ดแถวหมดแล้วนี่
เย็บแผลมะพร้าวก็ยังตัด
โอ้ได้เลย
เหล้าแบบ
ว้า
ยังไงนี่นะดูเป็นไงผมตกได้หอยนะตกได้ นะ
ผลงานนะแซมชนะไปเลยแบบนี้
ของแปรของแปรครับ
อะไรอ่ะ
คิว
จะแตกเลย
อร่อยเหมือนกันนะนี่
ผิดคิวหอย
หอยกินลูกอมมาคิดดู แต่ลูกอมไปนั่งกินอ่ะ
กินใส่กล่องนี่ดิ ตาย
ตายย
ยำให้บ้าง อืม แซ่บบอกมั้ง
ำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มีกับแกมประชาเราเนาะ
อืม
เอาขนมปังแผ่นดิ ปลา
ที่ที่น้ำมันเสกอ่ะ
ตัวแล้ว
อะไรนะ
ขึ้นจะหาย
น้ำมันยังไม่ได้เอาปลาขึ้นมาสักตัวเลย
ยังเลย
ไม่เราพนันกันว่าอะไร
ฮะ ว่า
วันนี้
ว่าใครจะชนะ
นับเป็นตัว
เนี่ยแต่ยังไม่มีน้ำลำไยวันเนี้ย
นับเป็นตัว
มีแต่น้ำเป๊ปซี่ เนี่ยน้ำเป๊ปซี่กับน้ำส้ม
นักกินว่าไง
เดี๋ยว
นั่นหนูขี้โกงกัน
เอาไปยัดไว้ทำไม ไปตก
น้ำปุ๊บมันก็ออกแล้ว
ไปตกปลายี่สกไซโลเลย
ไม่ยัดไว้แล้วก็ออกแล้ว
อนวัด
ก็เตะ
ไปตกปลายี่สกไซโลเดียว
ที่ไหน
ก็ที่นู่นเนี่ยบ่บึงปลาบึกอ่ะ ยี่สกไซสองโลไซโลปลาสองโล
ที่ไหน
ไม่ยอมวัดปลากินแล้วไม่ยอมวัดอ่ะ น่าน่าน่าวัดที่โอ้โหอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรปลาไม่กินแกล้งกัน
ดูปลากินไม่ยอมวัดด้วย
เวลาปลากินเข้าจริงๆครับไม่มีใครวัด
ปล่อยมันกินลาบ
เออแกล้งกันอ่ะ
ไอ้ลอกขาววิ่งไม่วัดไม่โดน
โอ้ยตัวใหญ่เลยวัดไม่อยู่
ไม่เลยไปช่อนไหม
ได้แล้วผมแก้มือสำเร็จครับผม
ไม่
อะไรเท่ากันนะหกตัว
เดี๋ยวไปช่อนไปลุยสวนเลยวันนี้นะ
ได้แล้วเราก็แก้มือสำเร็จแล้ว
หกตัวเท่ากันนั่นน่ะ เจ็ดตัวเท่ากันด้วย เพราะว่าให้นวัดไปตกตัวหนึ่ง เท่ากันเสมอกันนะครับ
กบลูกจะเอากบน้าใส่ไหนไปใส่กระชังครับ
ไม่เอาเขียวใส่ถุง แล้วปิดคลิปก่อน
มันใกล้น้ำ
อย่าเพิ่งปิด
เดี๋ยวใส่ถุงนะ
ยังไม่ปิดเหรอ
ปิดคลิปก่อน
เท่ากันนั่นแหละ
อ่ะ
ตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย ไปวัดขึ้นมา
ไม่รู้มาไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
จะจับปลา
ครับวันนี้ก็เดี๋ยว คงลากันไปเท่านี้ครับปิดคลิป
แก้มือสำเร็จครับผม
ปลาน่าจะเท่ากันเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่
เอาเอาน้ำหนักสิครับ
ห้าหกเจ็ดโอ้ยเจ็ดตัวเท่ากันเลยนะวัดไป
เออ
ตกตัวหนึ่ง
ไหน ปล่อยนั่นน่ะ
เจ็ดตัวเท่ากัน
ไม่น่าปล่อยเลยเนาะ
เอ อ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงสนุกสนานลากันเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ครับผม
ก็หองนี่นะตัวนี้นะ
สวัสดีครับ
ลดลดเดี๋ยว
สวัสดีครับ
โอม
<laughs>
ไปแล้วเขากับแก่มือสำเร็จเรา
แก
แต่วันนี้นักเกณฑ์เขาได้ตัวใหญ่สามตัวนะครับแต่ว่านะแต่ว่าปลารวมเท่ากัน
บ่ยอมรับ นี่ดูของนั้นหนุ่มเหมเท่ากันยังไงเนี่ย
โอ้โหปลารวมปลา
เนี่ย
ปลามันเจ็ดตัวเท่ากัน
ไหนนับดูผมนับได้ห้า
อันนี้ หกหกกับแฟงไปตัวหนึ่ง
ทำตัวเป็นผู้นำไม่ดีอีกแล้ว
หกก็แตงไปตัวหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว
นวัดเอาไปตัวหนึ่ง
เท่ากันเสย เอาตกลงใครชนะ
ว่าปลานินแต่แล้ว
กระสร้าง
เวอร์ชัน
กระสร้างนะ
โอเคครับวันนี้ครับบ๊ายบายนี่ครับปลารวม
บายบายมื้อเจอกันปะคอเด้อ
ทำไมมีได้น้อยจังอ่ะ